กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน นี่หรือเมืองพุทธ นี่หรือเมืองพุทธ มนุษย์ไทยแท้ ศิลแรกยังแย่ ฆ่าแต่คนกัน ศิลสองสร้อยทอง ที่คล้องคอนั้น กระชากทันควัน พัลวันหายไป ศิลสามห้ามกาม โถโล่ถามเอาไหม พันห้าให้ไว จัดได้สองที ศิลสี่โกหก ข่าวปดมากมี มั่วข่าวใส่สี ข่าวดีเด่นดัง ศิลห้าสุรา การค้าชิงชัง เที่ยงคืนแล้วยัง ไม่ฟังมีเฮ ห้าศิลเบื้องต้น เหล่าคนพุทธเท่ เละเทะเหยเก พื้นเพมานาน ไม่ถือสิ่งใด โดนไล่ตกงาน ลี้ลับสืบสาน ตำนานเข้าทรง นี่หรือเมืองพุทธ มนุษย์ไทยแท้ ไร้คนเหลียวแล ดูแย่ต่อไป พระดื่มสุรา เอาหมาแล้วไง สตรีจับได้ ปัจจัยเข้าตัว แหล่งอาบอบนวด ตำรวจหลายหัว ชอบเข้าไปมั่ว แล้วจั่วหัวคิว ปืนผาหาง่าย ยิงตายกายปลิว ลั่นไกปลายนิ้ว แล้วหิ้วอำพราง กระทบนิดหน่อย มีบ่อยจุดสร้าง ใจร้อนแล้วกร่าง ช่างร้างใจเย็น ข่าวปดมากมาย หลายสายมีเห็น ตีเป็นประเด็น แล้วเล่นข่าวลวง ปล้นฆ่ามีบ่อย เมืองถ่อยเมืองหลวง สูญเสียเจ็บทรวง ศิลกลวงไร้ดี นี่หรือเมืองพุทธ มนุษย์ไทยแท้ เป็นได้เพียงแค่ คนแย่ทางใจ สังคมน่ากลัว ความชั่วมากไป ต้องอยู่ให้ได้ พุทธไทยใจงาม